ไม่ได้เหนือความคาดหมายนะคะ ที่เราได้เห็น SET Index ปิดทำการวันนี้ติดลบไปถึง สองจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ หรือว่าถ้าดูจากตัวเลขที่ติดลบมาเป็นจุดนะคะ ยี่สิบเจ็ดจุดสองสอง จุด ก็เพราะว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่า DELTA นั้นมี Overnight Big Lot นะคะ เป็นการขายหุ้นของผู้ถือหุ้นใหญ่ออกมานะคะ ที่ราคาแถวๆ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท แต่ปิดตลาดวันนี้ราคาหุ้นของ DELTA เนี่ยร่วงลงมาต่ำกว่านั้น ปิดไปที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง บาท ติดลบไปถึง ยี่สิบสี่ บาท ยี่สิบสี่ บาทเท่ากับ ยี่สิบสี่ จุด เพราะฉะนั้นอีก สาม จุดกระจายกระจายกันไปนะคะ ในมุมมองของนักวิเคราะห์ก็เลยบอกว่านี่แหละ มันเป็นแค่การขึ้นหรือลงด้วยหุ้นตัวเดียว เพราะฉะนั้น sentiment ไม่ได้เสียแม้ว่าเราจะเห็น SET Index นั้นลงมาใกล้ๆ แถวๆ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุดอีกรอบหนึ่งนะคะ ไม่เป็นไร เอาใหม่ วางแผนใหม่นะคะ เงินสดที่เคยกันไว้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยากให้แบ่งเป็น สาม ก้อน ใครที่อยากจะเก็งกำไร ใครที่อยากจะเล่นรอบ หรือว่าใครที่อยากจะปันผล ตั้งรับเหมือนเดิมในหุ้นที่เราทำการบ้านไว้นะคะ ส่วนจะแบ่งพอร์ตยังไง จะเป็นเก็งกำไรชุดไหน จะเป็นเล่นรอบชุดไหน จะเป็นปันผลด้วยหุ้นตัวไหน หาคำตอบกันได้ในคลิปนี้ค่ะ